ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
เหี้ย แรงแล้วนี่ โอ้ ครับ ไม่คอยต่อยโอเคอยู่นะ ไม่ใช่ลุงเฉินว่าน่าจะดีกว่า R8 ได้มั้งเนี่ย
รถคอยต่อยเหรอ
รถป้าเขาบอกรถป้าเขา
อ๋อ ว่าสีแก่จัด
เห็นพี่จอนบอกว่าดีอ่ะพี่จอนเขามีอยู่
น่ารู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่า R8 บ้างแล้วมันเรียนเดียวกันแต่ว่าพี่ว่าส่งมันดีกว่า R8 นะ
เลย R8 ดีกว่า
ไม่มันเจียเดียวกัน
แต่คนชอบนะผมว่าแล้วแต่คนชอบ แล้วแต่ความถนัด
แต่ผมชอบอาเป็ดมากกว่า
ต้องดูว่าสเปคการขับขี่มันถึง handling เวลามันขึ้นเขาไม่เหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าไอ้เหี้ยแม็กลาเรนเวลาขึ้นเขามันสะบัดไง แต่ R8 ไม่สะบัด
ต้องถามพี่ตู้พี่ตู้เขาเป็นนักซิ่งรถ
แล้วแท็กอ่ะ
แท็กเหรอ
โหลงมีนะแท็กอ่ะ
เออลองเลยลองลง
แท็กนี่คือที่สุดแล้วไหมวะ
กูเห็นมันก็เป็นรถเดอะ
แต่ล้อมันใหญ่อะดิที่แม่งโดนยิงง่ายนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมันก็ใหญ่ตั้งแต่รถนี่อยู่แล้วปะใหญ่ตั้งแต่ R8 แล้วมันดูรถล้อมันก็พอกันปะ ตรงรถมันดูใหญ่เจ๋เว้ยบูม
ก็จริงว่ะ โอ้โหเจอไม้สะง่อน
มังเงกอะ
ไม้เคกไม้เคกกะโหลกอะ
มังเงกยังหล่นอะมังเงกอะ
อันนี้เด็กพี่บูมเหรอพี่บูมหัวเหลืองเนี่ย
ไหนน้อง
หัวเหลืองเนี่ย
อ๋อ
มาแรกหนึ่งอันได้
พูดไปเลเชล มีแต่คนอยากรู้
เฮ้ย
ไม่รู้
แต่พี่หลงระเบียน00ได้เหรอ
ต้องดูบัตรแล้ว
เฮียโก้ไอ้สัตว์ได้เหรอ มันสวนขนาดเลย
ปาเช็คบัตรดิ
ไอจงน่าจะอยากดูสุดจงเช็คบัตรหน่อยจง
โอ้ครับเลย
เช็คบัตรเช็คบัตรเช็คบัตร
ฮัลโหลคุณ
ตรวจสอบ
ให้น้องผมดูบัตรหน่อย
พี่บูมให้ดูไหม
จงเช็คบัตรหน่อยจง
ดูดิดูดิดูดิจงขอดิ
จงกุ๊กจงกุ๊กกัน
เอ้ยพูดไม่เอา
เสียหละให้ผมเสียหละให้
พูดเลยพูดเลย
แล้วจงกุ๊กก็ส่งมาทาง message พี่ด้วย
อ๋อก็พี่ให้ดูหนูก็ให้ไงหนูถามพี่แล้ว
ถึงพี่ดูดีจัดใช่หรอเฮียบ้านเบโคตรสวย00นะ
พี่ตู้เห็นยังครับพี่ตู้
ไม่เห็น
รบกวนน้องจงครับส่งมาทางนี้ด้วย
ได้ครับได้ครับ
DM มา DM มา
Direct the message มา
เบี้ยงตรวจสอบก่อนคนนี้เผื่อมาหลอกเพื่อนพี่
เก็บข้อมูลไว้ให้ดีที่สุด
เพื่อนพี่หรือเปล่าจะมาหลอกหนู
จงเบอร์อะไรอ่ะ
มันไม่แน่หรอกครับ คุณเชลคุณจะมาหลอกเพื่อนไอ้นี่เพื่อนผมก็ได้ไงถูกไหมล่ะ
เพื่อนพี่หรือเปล่า
จงเบอร์อะไรจงเบอร์อะไร
เฮ้ยเพื่อนพี่ไม่เคยหลอกใครนะ
พี่บูมโสด
เบอร์
พี่ตู้ใช่ไหมครับพี่บูม
225401พี่
อะไรนะ
อะไรวะ
ใช่
ไอ้เฉินไอ้เฉิน
พี่เฉินเห็นยังครับพี่ตู้เห็นยังครับ
ไหน
เฉินมันไม่ทันเลยดิ
ไม่ทันเพื่อนไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เย็นดิอย่าน้ำลายไหลดิ
ส่งมาดูบ้างส่งมาดูบ้าง
เฮ้ยโหไอ้ปาล์มไม่ต้องกระซิบหรอกไอ้เหี้ยมึงจะกระซิบทำไมทั้งนั้นอะ
โอ้ my
โอ้ my god
The hell
โอ้ my
แล้วโดนในแบนบ่นก่อนเลยหนึ่งอัตราไม่มาเลย
อยากดูด้วย
หนูเลขไอ้หนูเบอร์อะไรลูก
คนโคตรน้อยเลย
750163ครับ
เอาต่อยไวนะ
เยอะดู
เยอะจังเลย
มาไปครับ
เด็กเล็กไวนะ
ไม่ได้ทีบอ่ะ
ไปช่วยนะ
ลอยตัวได้ทิป
เด็กเป็นเล็ก
เรื่องไรอ่ะ ทืบ
เฮ้ยเฮียแล้วแม่งจีบกันปะโตโตรักจีบพี่เด็ก
ได้แล้วพี่ เข้าได้ไหมพี่
ไอ้ไม้ไม่อยู่นะ
ได้แล้วครับผมครับ
นี่คือไอ้ซิกไม่อยู่ใช่ป่ะซิกอยู่ป่ะซิก
ไอ้สัตว์ชุมชนชัดๆแม่งยีเลยซอกเตาเข้ามาหมายมองเฮียชุมชนชัด
ให้แว่นแล้วนะ
1611
เฮ้ยได้อีก5ไอ้วิง
1433พี่
ๆไม่เอาจะมานี่บ้ากาม
ไอ้ไปล่องไหนมาล่องเหนือออกใต้
มาแล้วเหรอพี่เฉิน
มาแล้วครับเอ้ยเอาเพลงเอดีไหม
ไอ้โล้นดีกว่ามึงไปไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวปออะไร
เลข1574พี่
ได้ขวดครับได้ขวด
โปรเจกต์
เพนได้12พี่ AD ได้12เหมือนกัน
อุ้ยน้องชายมาโก้
ไอ้เอา
ครับ
เอาเพลงไหมเหลือ18ขวดเอาอะไรครับน้องชาย
732พี่
ได้กี่ขวด
บอกเขาบอกเจอแต่เช็คชื่อบอกให้
27อ่ะพี่ได้22
เอ้ยสวยดิแป๊บนะ
แค่อยู่ป่ะแค่อยู่ป่ะ
2ก็เดี๋ยวพี่เปิดอีกเอดีได้อะไร
AD มีได้9พี่ได้9
โอเครับเลยพี่เปิดให้มาดู
มันเหมือนนี่เลยวะมีดกลัว เหมือนอะไรวะ
อ่ะเรียบร้อยพี่ขอบแล้วพี่ได้ละเอาละครับผมครับ
กระจวยเด็กปะ
มันใหญ่ฮะ
พี่จัดยังไงพี่เฉิน
ไม่มีคนเรียกครับเฮ้ยเออ พี่ไม่แรกเลยไม่แรกเลย
แรงเลย
สวยปะหมายถึงว่าตอนตีสวยปะ
ไอ้เหี้ย
ตอนตีสวยปะบินสวยปะ
หน้าเหมือนยูนะพี่
แล้วอะ
เดี๋ยว พี่ที่อยู่พี่ไม่มีวะที่อยู่พี่ไม่มีเออ ที่เหลือเหรียญไหม
แลกไม้หนึ่งได้สองอันพี่
แลกไม้หนึ่งได้สองอันแปลว่าไม้มีสอง skin เหรอ
ใช่ใช่พี่ อันนี้กับอันนี้
เฟี้ยวนะ
ไม่ตู้มึงมัวแต่มองไอ้ตรงไรเทียมทานมองฝั่งขวาดิไอ้เหี้ยขวาคือเหี้ยพอกันอะ อ๋อ แต่ที่ผมใช้อันไอ้แบนๆสวยกว่าเหรอแบนๆดีกว่าเหรอ
ใช่ใช่ผมชอบอีกอันมากกว่า
มันลาเยอะหรือเปล่า
แล้วหมายถึงว่าตอนตีเหมือนกันไหมเหมือนกันทั้งคู่แต่แค่ว่า
เหมือนกันนะพี่
ลักษณะไม้มันเรียวกับไม่เรียวถูกไหม
ไม้คลาสสิกดีที่สุดพี่เฉินอย่าให้ skin มันหลอกตาพี่
ก็5แล้วนะ
ไม่จริงไอ้แทนไอ้แทนอยากได้ skin แต่ไม่มีมึงไม่มีแต่ skin คอย
มีอะผมมีแต่ผมไม่ใช้พี่อย่าให้ skin มันหลอกตาพี่
ไอซิก
เชื่อผม
มันต้องใส่ skin เวลาตีเราจะได้ลั่นเราจะ
วัยรุ่นวัยรุ่นแบบพวกแบบตัวเดิมพันเนี่ย
คลาสสิกเขาเรียกคลาสสิกเหรอ
มาไหม
ไอ้โก้ skin บานนะ
พี่ริวลา
ตัวเดิมพัน skin บานนะ
จิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่ง
ดีอะไรวะ
ใช่ปะ
ฟ้าเนี่ย
เพื่อนด้วยนะช่วยเพื่อนด้วยนะดันหน่อยดันหน่อย
เฮ้ยไม่เหี้ยละเฮ้ยไป ไอ้สัตว์เอ้ย เล่นหัวเพื่อเต็มเบ้งเลยเมื่อกี้
บูมโหดจัด
นี่วะเน้นเพื่อนก่อนนะ
เป็นกบฏถูกปะ
มึงหลบเพื่อนมึงเจ็บไปตัด
ใช่คนหนึ่งเลยพี่
เจอศพเพื่อนเต็มเลย
ให้ซอยเอาได้ปะใช้ซอยเอาได้ไหมเออขีดหรือซอยก็ได้อะสักอย่าง ซอยแล้วนะเอามาซอยถีบให้ปีก็ได้ถีบให้ปีนะ ทันไหมนะ
ใจเย็นน่ากลัวมากเลยวงเนี้ย
น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอเลยหรือ
ขนาดนั้นเลย
เอาไปหมกจัดเลย
เปิดมาไอ้ลบ
ไม่ได้มันดูอย่าบ้ากามดี
ไม่รู้กบฏใช่ปะไอ้สัส
ตายเลยว่ะ
ไม่มีเงื่อนงำอะไรหรอกน้องเฮ้ยเองจะอะไรกันวะ
ไอ้จงไม่ใช่ไอ้แวนพี่หลงไอ้มัดไอ้ไม้ไอ้เฟ้น
ไอ้โต้จำวันที่คุยได้ปะมึงเป็นคนพูดเองว่ามันไม่มีทางลากันได้พร้อมกัน10 คนอะแต่ภาพมันก็ออกมา
ก็นี่ไงมันลา10 คนนี่ไง ว่าเป็นไปได้ยังไง
ลา
เวลาตอนมึงพูดอะ
กิจกรรมด้วยไง
ตอนมึงพูดเขามาเซ็นหมดแล้วเขาเซ็นหมดแล้วครับWhatU เขาเซ็นหมดแล้ว
เขาเทแล้วเขาเหนื่อยไงเขาเทแล้วเขาเหนื่อย
แต่มันชนะ2 ทุ่มไม่เป็นไร
ไหนพี่หลงอ่ะไหนพี่หลงอ่ะอาเท
แต่มีใครหายไหมวอลเรามีแค่18
กล้าไปพูดใส่เขาไหมล่ะ
ถ้าสมมติว่า
เขาเหนื่อยไงเขาก็พักไง
ผมมองว่าเราเหมือนเราฝึกคนน้อยมากกว่า
ไม่คือแค่กูนับตามมือกันนะมืออีกข้างนึงกูนับไม่พอกูต้องยกมืออีกข้างนึงออกจากคีย์บอร์ดเพื่อมานับมืออีกมือนึงอ่ะ คนลามันเยอะขนาดนั้นเลยหรือ
แกเห็นเวลาก็บอกแล้วตอนคุยวันนั้นอ่ะไม่มีทางไม่มีทางลาพร้อมกัน10 คนอ่ะไม่มีทางลาพร้อมกันได้10 คนหรอกเป็นไงอ่ะเฮีย
มันเป็นไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เฮียบางวัน
กูรู้อยู่แล้วไงก็เพราะกูรู้อยู่แล้วไง
เจอวินเตอร์ไพรส์เหรอวะไอ้เชี่ยวินเตอร์ไพรส์10 คนอ่ะมึงดูดิไอ้เชี่ยไวบัตรฟอร์เรมยังชนะได้เลยมันยังน้อยกว่าบัตรไอ้ไรเดียมทามเยอะนะ
ช แพ้ไม่ได้ซีเรียส
เพราะฉะนั้นเราก็ชนะได้ ถ้าเราชนะทุกอย่างคือจบไอ้เหี้ย
แพ้ 2 ทุ่มไงแพ้ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร
ไม่2 ทุ่มมาเลยมาแล้วเลิกพูดได้ไหม2 ทุ่ม
ทำไมอะ2 ทุ่มเป็นไรอะ2 ทุ่มเป็นไร
มันเลยมาแล้วมันก็จบไปแล้ว2 ทุ่มก็ปล่อย3 ครึ่ง 4เอ้ย2 ครึ่ง 3 ทุ่มปล่อยไปแล้วจะเหมาทั้งวันไม่ได้หรอนะ
เอาอย่างนี้ผิดหวังไม่ตัวมากกูทำเฮี้ยไม่ทำเฮี้ยเลยไม่ได้มันตกแล้วก็รู้ไม่เอา
เดี๋ยวกูเหมาจ่ายให้แก๊งล้านนึงอะ จ่ายให้ทุกคนอย่า
ไอ้โดตกวันตกรูปมาในเบอร์พี่ดิ467418ไอ้ก็ได้คนนั้นได้คนลูกไอ้ที่ไอ้เนี่ยคนชื่อเชลอะส่งไหม
ไอ้นะพี่
467418ส่งเลย
ต้องส่งอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวมาเสร็จดิ
ผมส่งมาแล้วไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้เห็นอะไรมาเสร็จมาดิ
ไอ้ไก่มันมึนมันชอบเก็บ
ขึ้นมาพี่
อ๋อมาที่ว่า
ไอ้ไก่มันชอบหิวของเมื่อกี้เอาตามเมื่อกี้เลยนะคือ
ไอด้าเลเชลนะ ดิแว่นไอ้เหี้ยนี่เงียนแล้วนะเป็นเล่นกูเนอะ ไอ้เหี้ยเงียนอยากจะเลียจอจัดสกปรกไอ้เหี้ยโสโครก ไอ้เหี้ยแล้วมาเล่นกู
มึงว่าบัตรฟอร์เรนมันมีถึง25คนไหมวะ
ไม่ถึง
ถึงไหมพี่
ไม่ถึงตู้ไม่ถึง
24
ประมาณ20
ได้ได้ได้พี่วินได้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 
ไม่เล่นไม่เล่นน้อยเกินคนอ่ะ
ไม่ผม
มันเป็นไปได้ยังไงวะเราลาวันเดียวกัน10คนอ่ะ
ผมขอตารางส่งของพี่ส่ง stat นักเตะมาให้ผมใช่ไหมได้ได้ได้
ใช่
เชี่ยมันลายังไงให้วันเดียว10 คนวะกูอยาก
พี่ส่งผิดอันโทษ
อ่ะไปเที่ยวด้วยกันละสี่อ่ะสี่ปุ๊บ ไปแวนไปงานวันเกิดแฟนพี่หลงไป test WhatU มาอ่ะห้าหกละไอ้มัด
เก่าวันเกิด
ไอ้มัดวันเกิด โอ้วันเกิดหลายคนเนาะ
พี่ส่งผิด
มาหาเกิด
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไป
ไอ้ไม้ไปเที่ยว
ไอ้ไม้ไอ้ลาย
มามามา
perfect ว่ะ
พี่บูมเป็นสาว
แต่ถ้าเราตี
ไม่ไอ้บูมอยู่หน้าแลตลอด
ไม่
เลียหอยอยู่
ตลอดนะเฝ้าทุก
ใช่ใช่ยืนเลียหอยจุ๊บหอยตลอด เอาโดนเหรอวะสัตว์ เรียหัวไฟเลย
เทไม่ได้เทไม่ได้
เดี๋ยวเปรียบไปทีนี้ อย่างนี้เฮียละ เฮ้ยไม่เสียเปรียบมากนี่หว่า
เนี่ยวะ เฮ้ยมันไอ้เข่ากวางมันมา
กลับ
แม่งยึดกลวยเราแล้ว
มึงใจเย็นนะมันจะกลับไปโซนส้มมึงใจเย็นนะมึงค่อยๆถ่ายไปได้ปะ ก่อนค่อยๆถ่ายไปได้ปะ
ลุงนาวต้องให้ลุงนาว
หลังเพื่อนมาจง
ลุงนาวลุงนาวไหวลุงนาวชุบอยู่
ไม่จบเพื่อนมาดิ
เอ๊ะบอกให้หน่อยบอกให้หน่อยชุบให้ชุบให้
ชุบให้นะผมชุบให้ เล่นผมชุบให้
แล้วเรากลับไปเล่นโทษเดียวกันนะ
เข้าไปพร้อมกันเนี่ย ไม่แต่ต้องไล่จบแอบจบเพื่อนนะถ้ามันไม่ห่างอ่ะ
กลับมา
อย่าไปพี่แอบจบแล้วจบให้ ไม่ได้วะไปเอาไม่ได้แล้วต้องไปพร้อมกันนะไปเอาไม่ได้นะ ต้องไปพร้อมกันนะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบ
เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
เฮ้ย โอ้ยแม่เอ้ยแล้วปล่อยดีทำที่อะไรวะกู ตีไปสักก็จบทำให้มันยากบุก <coughs> โหโดนหัวด้วยเฮียจริง โอ้ย แต่มันเคี้ยวมันจะไม่กดตูด ยำจริงๆ งั้นสถานการณ์จะไม่เสียเปรียบขนาดเลยเนี่ยถ้าผมไม่ตายแล้วได้เพื่อนตรงนี้เพื่อนไม่ต้องเสียเวลามาอีกคนแม่ง What the fuck โวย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  โอ้เดี๋ยววะ
เป็นรถหันษาแล้ว
เขาบอกเขาคิดถึงพี่จัดเลยอ่ะพี่บูม
ครับพี่ก็คิดถึงเหมือนกัน
เขาจัด
หายแล้วเดียวคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่คิดถึงมาก
ไม่รู้ว่าเขาพิศวาสอะไรพี่ขนาดนั้นเขา
โอ้โห
มันโดนของพี่ไปไง
ไอ้ฟ้าเออ
ของพี่น่าจะดี
นี่หนูโดนของพี่แล้วเหรอ
เอ้า
สี่ครึ่ง
หนูนึกว่าโดนตั้งแต่เมื่อวานแหละ
ฮะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ
โดนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ
โดนของค่ะโดนของ
โดน
ก็หมายถึงว่าโดนของกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ
โดนของกันแหละ
ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
จริงๆพี่บูมแม่งเฟี้ยวว่ะชอบคนเล่นกล้ามไหมครับ
เสน่ห์แรงจริง
ชอบคนเล่นกล้ามไหม
กล้ามปูอ่ะกล้ามปูอ่ะ
ใช่ชอบคนกล้ามใหญ่
มีกล้ามมีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ออกกำลังกายเนาะ
ร้องเพลงภาษาอังกฤษได้อีกต่างหาก
โอ้ไม่
แต่ตัดผมรับไม่ได้เลยนะ ตัดผมคือรับไม่ได้เลยนะ
ไม่พี่
แย่จัด
มันยาวแล้วตู้มาใหม่แล้วเขาก็ต้องลองอะไรไปเรื่อย อันนี้เราพักเลยหรือเปล่าวะ4 ทุ่มครึ่ง ลองถามบอสแบร์ดิกูไม่อยากคุยกับมันละ ไอ้โต้มึงถามดิ
พัก
ใครจะคุย
ต้องไปยืมเราทำวิลาสิก่อนได้ปะ
ตอนนี้พี่บูมไปเจอเขาได้ไงเนี่ยคนเนี้ย
ลูกจากคนนกเธอดูแพ้ I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนไม่ต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้